สวัสดีครับนะฮะตอนนี้อยู่ที่ All Mobile นะครับ และวันนี้นะครับอยู่กับเรานะครับในส่วนของช่วงวันรับเครื่องของ iPhone สิบสอง วันแรกนะครับ แน่นอนนะครับ iPhone สิบสอง ที่เปิดตัวมาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ มาดูรุ่นแรกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นมินิแต่จิ๋วนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับสำหรับ iPhone สิบสอง mini นะครับตัวนี้เปิดตัวอยู่ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มีสีให้เลือกสวยมาก รอบนี้ต้องบอกก่อนว่า iPhone สีดีมากนะฮะแน่นอนนะครับ ไปต่อไปเลยนะครับ เป็น iPhone สิบสอง และแน่นอนตัวนี้ต้องบอกว่าการันตีสีแบบ perfect มาก โอเค นี่เลยนะ สีฟ้านะฮะ ตัวนี้สีฟ้าตัวใหม่ของ iPhone เป็นสีที่แบบว่า เห็นแล้วช็อกตายไปเลยอ่ะ อ่า นะ และรุ่นใหญ่ขึ้นมาหรืออีกสองรุ่นนะท่านผู้ชม อีกสองรุ่นเนี้ยนะฮะคือ iPhone สิบสอง Pro นะ ต้องบอกก่อนว่าสีที่ผมเอามาตอนนี้คือสีที่แบบ perfect ที่สุดแล้วนะครับ คือสีทองนะ สีโกลนะฮะ สีโกลตัวนี้ไม่ใช่โกลแบบโกลทองคำแบบบ้านๆนะ เป็น rose gold นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ ดีไซน์สวยนะฮะ เครื่องไม่หนามากเบานะครับผม และตัวสุดท้ายรุ่นใหญ่นะครับ คือ iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีและคน pre-order เยอะที่สุด โดยสีที่ pre-order เยอะที่สุดคือสีนะฮะสีฟ้านะฮะสีสวยมาก ดีไซน์พรีเมียมนะครับหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากได้ iPhone สิบสอง นะครับ ทางเรายังเปิดรับจองอยู่นะ ยังเปิดรับจองอยู่ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ All Mobile นะครับ ทุกสาขานะครับ ในเครือธีรรัตน์นะครับ